โอเคนะครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็กลับมากับรายการ KeyDeath นะฮะ KeyDeath นะครับ วันนี้ก็เพิ่งสร้างใหม่นะครับ หลังจากที่channel เก่าก็ไม่รู้ ก็ใครที่ยังไม่ทราบอะไรก็ไปสืบหาเองแล้วกันไม่บอกนะ โจโจ นะครับ ก็เลยเปลี่ยนชื่อรายการเป็น KeyDeath นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง Launchpad นะฮะ หลังจากที่channel เก่าได้ทำไว้ก็ทำอีกนะฮะ ไม่เป็นไร นะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้อย่างแน่ชัดนะครับ ผมก็จะมา request ให้แบบรู้อย่างชัดแจ๋วเลยนะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราโหลดมาใช่ไหม โหลดมานะ โอเค เดี๋ยวฟึบโอเค ตัดจอนะฮะ หลังจากที่โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ โหลดมาเรียบร้อย ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ลิงก์โหลดไว้นะ ก็ช่างมัน ไม่เป็นไร โอเคนะ อ่า ก็ ให้ท่านผู้ชมนะฮะ แตกไฟล์นะ ขั้นแรก เลือกสามารถเลือกได้นะ โอเค แตกไฟล์ แยกไฟล์นะ แยกไฟล์ที่นี่ แยกไฟล์ โอเค ก็ไม่ต้องอะไรมาก กดนี่ไปเลย ฮะ ของผมมันซ้ำนะฮะ อืม ซ้ำไม่ได้นะ อ่า เดี๋ยว หลังจากแตกไฟล์มามันก็จะได้สองไฟล์นี้ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ปึ๊บ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ รอให้มันเสร็จก่อนนะ วันนี้ก็ไม่สอนสอนพูดพร่ำคำเพความเพนะ หลังจากที่ แตกไฟล์มาแล้วนะ นี่ก็จะได้อย่างนี้นะ ได้อย่างนี้ ของผมก็จะมีเพลงที่เอ่อได้ดาวน์โหลดแล้วก็ลงไว้นะฮะ ก็แต่ละคนจะมีไม่เหมือนกันนะฮะ ก็แล้วแต่แหล่งที่โหลดครับ ถ้าโหลดมาก็แล้วแต่ โอเคนะ ถ้าเป็น X ถ้าเป็น หกสิบสี่ บิตให้เข้ามาที่ตัวนี้นะ แต่ถ้าเป็น สามสิบสอง บิตให้เข้าที่นี้นะ เข้าที่นี้นะครับ โอเค ก็รอสักครู่นะ โอเค ก็เรียบร้อยนะฮะ อ่า ขอปรับก่อนเลย อ่า เลส ปรับมั่ว มั่วอย่างเดียว นะครับ ก็วิธีใช้นะฮะ ก็ นี่ครับ เข้ามาที่นี่เลย นะครับ แล้วสังเกตที่ตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะ สังเกตที่ตรงนี้ ตรง เอ่อ เนี่ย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 นะครับ สังเกตที่ตรงนี้นะครับ ก็ วิธีใช้นะครับก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า Q W E R T O เอ้ย Y U I O นะ A S D F G H I J K L Z X เอ้ย Z X C B B N M อะไรเนี่ยก็ว่าไป นะฮะ อันนี้สำหรับมันมี X X สิบหก กับ X สามสิบหก นะนี่ X สามสิบหก ปุ่มมันก็จะเยอะนะฮะ ก็แล้วแต่มันสำหรับเพลงที่แบบปุ่มเยอะๆนะฮะ นี่ส่วนปุ่มไม่เยอะก็แนะนำเลยให้เป็นตัวนี้นะฮะ สำหรับเพลงที่มันเล่นง่ายๆนะฮะ อย่างเช่นไอ เพลงนี้นะฮะ จะเล่นให้ดูเลยก็ได้นะ ก็เดี๋ยวตัดคลิปสักนิดนึง อ่ะ จะเล่นให้ดูนะฮะ นะฮะสำหรับการเล่นเบื้องต้นนี้ก็เป็นแค่ การเล่นเบื้องต้นนะครับ ก็อาจจะผิดถูกก็ช่างแม่งไปเลยนะ ช่างมันนะ ก็สำหรับการเลือกเพลงนะครับ ก็ให้กดที่อันนี้อะไรวะ บล็อกอะไรไม่รู้แม่งอืม แล้วก็ให้เลือกมาที่ไฟล์ที่เราเซฟไว้เพลงเซฟไว้นะฮะ ก็อย่างเช่น ผมเอาเพลงเอ่อ Last of the Year นะ อืมนะ ก็ ขอ <laughs> นะเพลงนี้ก็เล่นไม่เป็น นะครับเล่นไม่เป็นช่างมันไปนะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับสำหรับ คลิปสอนลงของ KeyDeath นะครับวันนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะฮะ